สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมอังคารเข็มโรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานของกล้อง SONY Z V one นะครับ ก็เป็นกล้องยอดฮิตนะของตัว Sony นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ซื้อผ่านออนไลน์นะครับ หรือซื้อผ่านทางร้านแล้วพนักงานไม่ได้สอนการใช้งานให้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานให้กับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ ไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวไปดูภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวภายนอกนะครับ ก็จะมีปุ่มปรับต่างๆนะครับอ่ะเริ่มแรกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นไมโครโฟนนะครับ นี่ฮะไมโครโฟนเนาะ ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มกดชัตเตอร์นะครับนี่ฮะ ปุ่มกดชัตเตอร์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวซูมนะครับ zoom in zoom out นะครับอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มโหมดนะครับ เอาไว้ปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับปุ่มอัดวิดีโอนะครับ จะแยกกันนะครับ ระหว่างปุ่มกดชัตเตอร์ถ่ายภาพ แล้วก็ปุ่มอัดวิดีโอนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม shortcut นะครับ ตัวค่าโรงงานตั้งมานะครับ เป็นปุ่มปรับเป็นโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ตรงนี้นะครับนี่เป็นโหมดปรับหน้าชัดหลังเบลอนะครับ หน้าจอนะครับสามารถ flip ออกด้านข้างได้นะครับ แบบนี้นะครับนี่นะฮะแต่ความสำคัญของหน้าจอนะครับที่เป็นฟังก์ชันเสริมเข้ามานะครับ ก็คือว่าถ้าเราปิดแบบนี้นะครับ กล้องจะดับให้อัตโนมัตินะครับ เปิดกล้องก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับเห็นไหมนะสมมติปิดนะครับกล้องปิดอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับก็คือแบบข้อดีของมันนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้จะเป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับอ่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หัวเล็กนะครับ อันที่สองนะครับจะเป็นปุ่มชาร์จนะครับ หรือว่าปุ่มอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ จะเป็น ยู เอส บี นะครับอ่าตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี Type Mini นะครับนี่ต่อไปนะครับเป็นช่องต่อไมโครโฟนนะครับนี่ฮะเป็นตัวไมโครโฟน สามจุดห้า นะครับ ตัวนี้จะไม่มีช่องต่อหูฟังมาด้วยนะครับ ข้างล่างนะครับจะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่กับ memory card นะครับอยู่ข้างกันนะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวต่อขาตั้งนะครับนี่นะครับอ่าก็ตรงนี้นะครับจะเป็นต่ออุปกรณ์เสริมพวกแฟลชพวกไมค์นะครับ ตัวนี้จะใช้ไมค์ของ Sony ได้นะครับที่เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับ ไม่ต้องต่อสายนะครับนี่นะครับ แต่ว่าต่อช่องมองภาพเสริมไม่ได้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆที่เราเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นโหมดนะครับ เมนูนะครับ เมนูต่างๆนะครับ ตัวนี้เมนูนะครับ ผมจะมาแนะนำบางเมนูเท่านั้นนะครับ ที่เราได้ใช้ประจำนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ ปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับ ก็คือปุ่มฟังก์ชันลัดนะครับ เอาไว้เข้าไปถึงฟังก์ชันย่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น dial หมุนนะครับ ปรับเปลี่ยนค่านะครับ ค่า Speed Shutter ค่ารูรับแสงนะครับ ค่า ไอ เอส โอ จะปรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มดูภาพนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มลบภาพนะครับแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในโหมดดูภาพนะครับ ปุ่มนี้จะเปลี่ยนเป็นปุ่ม shortcut เป็น Product Showcase นะครับ ก็คือแบบ โชว์สินค้าแล้วมันโฟกัสเร็วๆที่เขาโฆษณานะครับ เราจะกดปุ่ม ซี สอง นะครับ อ่า ทีนี้ ปุ่ม Dial ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดซ้ายกดขวากดขึ้นกดลงได้นะครับ อ่า มีอะไรบ้างนะครับในนี้นะครับ กดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม ไอ เอส โอ นะครับ นี่ เราสามารถเปลี่ยน ไอ เอส โอ ได้นะครับ อ่า ทีนี้ กดฝั่งนี้นะครับ จะเป็นปุ่มถ่ายภาพต่อเนื่องตั้งเวลาถ่ายนะครับ กดมาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ่ายภาพต่อเนื่องตั้งเวลาถ่ายแล้วก็ถ่าย bracketing หรือว่าถ่ายคอมนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่า ขึ้นข้างบนนะครับ จะเป็น Display Menu นะครับ เราสามารถปิดพวกค่า Display ต่างๆนี้ได้นะครับ อ่า ด้วยการกดเข้ามาอย่างนี้ กดบนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะโชว์ปิดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ โอเค อันสุดท้ายกดลงนะครับ กดลงนะครับ ถ้าอยู่ในโหมด Auto หรือโหมด A โหมด P นะครับ จะเป็นปุ่มชดเชยแสงนะครับ แต่ถ้าอยู่ในโหมด M นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนระหว่างค่า Speed Shutter หรือค่า ไอ เอส โอ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมด M ผมกดลงแบบนี้นะครับ ตัว F นะครับ เราก็จะปรับได้นะครับ วิธีการปรับก็ใช้ Dial ตรงนี้หมุนได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ผมได้ค่า F เสร็จเท่าที่ต้องการ ผมอยากปรับ Speed Shutter ผมก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็น Speed Shutter นะครับ ผมก็สามารถหมุน Dial ที่เดิมนี่แหละ ปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปุ่มพวกนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะไปแนะนำฟังก์ชันข้างในกันต่อนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เรามาดูตัวโหมดข้างในตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ว่า มีโหมดอะไรยังไงบ้างนะครับ วิธีการเข้าไปในโหมดนะครับ ก็คือว่าเราจะต้องกดตรงนี้นะครับ นี่คำว่าโหมดนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ กล้องก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ พวกนี้ใช้งานยังไงบ้างนะครับ ตัวโหมดของกล้องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโหมด A โหมด P โหมด S โหมด M นะครับ ที่จะเป็นโหมดพื้นฐานนะครับ พวกโหมดพวกนี้นะครับ ตัวอักษรเนี่ยนะฮะ ตัว M เนี่ยก็คือโหมด Manual นะครับ โหมด Manual นะฮะ เราจะต้องเซตค่าต่างๆเองนะครับ อ่ายกตัวอย่างเช่น ค่าพวกนี้ฮะเราจะต้องเซตเองทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตัวค่า ไอ เอส โอ อ่ะเราสามารถตั้งให้มันเป็น auto ไว้ได้นะครับ ถ้าเราตั้ง ไอ เอส โอ auto นะครับ เราเซตค่า สอง ค่านี้ยังไงภาพก็ไม่มืดนะครับ แล้วก็เราสามารถชดเชยแสงได้นะครับ ถ้าเราตั้งโหมด ไอ เอส โอ เป็น auto นะครับวิธีการปรับนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะตัว Speed Shutter นะครับ ให้ใช้ Dial ตรงนี้หมุนได้เลยนะครับ หมุนได้เลยนะครับ นี่หมุนได้เลย โดยไม่ต้องไปกดอะไรนะครับ ถ้าจะปรับ Speed Shutter ก็หมุนได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าจะปรับรูรับแสงนะครับนี่ฮะค่า F เนี่ยอยากได้หน้าชัดหลังละลาย ถ้าอยากปรับรูรับแสงนะครับ ให้เรากดตรงเนี้ยตรง dial ตรงเนี้ยลงมานะฮะเนี่ยกดลงนะครับแบบนี้นะครับ ตัวสีส้มนะครับก็จะมาขึ้นที่ตัว F นะครับอ่าแล้วเราก็หมุน dial ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าเราจะต้องกดก่อนเราถึงจะหมุนแล้วเป็นค่า F ได้นะครับเออทีนี้ถ้าเราจะเลิกใช้เราก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะวิ่งไปที่ Speed Shutter นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเซตค่า ไอ เอส โอ นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับนี่กดด้านข้างฝั่งขวามือนะครับปึ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็น ไอ เอส โอ นะครับนี่เราสามารถเซตได้นะครับอ่าโอเค สมมุติเราตั้งเป็น auto ไว้นะครับ ไอ เอส โอ ก็จะวิ่ง auto ให้นะครับ สมมุติเราปรับ Speed Shutter สูงขนาดไหน ภาพก็จะไม่มืดนะครับอ่าเพราะว่าตัว ไอ เอส โอ มันเป็น auto เนาะทีนี้นะครับโหมดต่อไปนะครับอ่าโหมด S นะครับโหมด S ก็คือเราจะปรับได้เฉพาะ Speed Shutter นะครับรูรับแสงจะวิ่ง auto นะครับรูรับแสง ไอ เอส โอ วิ่ง auto นะยกตัวอย่างเช่นนะครับเนี่ยหมุนได้เลยนะครับ Speed Shutter ก็จะวิ่งนะครับเห็นไหม Speed Shutter วิ่งรูรับแสงก็จะวิ่งด้วยนะครับเห็นไหมสังเกตที่รูรับแสงค่า F นะครับมันก็จะขยับตาม Speed Shutter นะครับเพื่อที่จะ balance แสงให้ดีที่สุดนะครับให้พอดีที่สุดเท่าที่กล้องจะคิดได้นะครับโอเคโหมด A นะครับโหมด A ก็คือเป็นโหมดที่เราจะเซตได้เฉพาะรูรับแสงนะครับ Speed Shutter จะวิ่งอัตโนมัตินะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับหมุนที่เดิมเลยนะครับเนี่ยรูรับแสงเนี่ยฮะตรงนี้ฮะเอ่อถ้าอยู่ในโหมด S นะครับ dial ตรงนี้ปรับ Speed Shutter นะครับแต่ถ้าอยู่ในโหมด A dial ตรงนี้ปรับรูรับแสงนะครับเห็นไหมสังเกตที่ตัวรูรับแสงนะครับมาอยู่ในโหมด A มันก็จะวิ่งนะครับ Speed Shutter ก็จะวิ่งนะครับถ้ากล้องคิดว่าแสงมันน้อยเกินไปหรือว่าแสงมันมากเกินไปนะครับนี่มาสี่สิบเป็น แปดสิบ อะไรอย่างงี้ครับอ่าโอเคนะครับทีนี้นะครับถ้าเราอยู่ในโหมด S หรือว่าโหมด A ก็ตามนะครับเราสามารถชดเชยแสงได้นะครับอ่าสมมุติเราไม่อยากเซตรูรับแสงอ่ะเราอยากเพิ่มแค่แสงสว่างนะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายบวกลบอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยนี่ฮะตรงเนี้ยอันนี้เลยครับอ่าให้เรากดลงนะครับปั๊บนะฮะแล้วเราก็หมุนได้เอาที่เดิมนั่นแหละปรับเพิ่มขึ้นไปนะครับหรือถ้ามันมืดอยากให้มันมืดสว่างก็ปรับได้ตามใจเรานะครับนี่เห็นไหม โอเค ทีนี้นะครับโหมด P นะครับ โหมด P ก็จะเป็นโหมด auto นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ เราจะไม่สามารถเซต speed shutter หรือรูรับแสงได้นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็เพียงแค่เซต ไอ เอส โอ แล้วก็ชดเชยแสงนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าจะเพิ่มความมืดความสว่างก็กดที่เดิมนะครับ กดลงแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน dial นะครับ อันนี้ก็คือชดเชยแสงเลยอัตโนมัตินะครับ หรือ ไอ เอส โอ นะครับ กดด้านขวาหรือว่าด้านซ้ายของเพื่อนๆนะฮะ นี่ ก็เซตได้นะครับ อ่า ก็จะเซตได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายต่อเนื่องนะครับ ก็เซตได้นะครับ นี่ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูที่ตัว เอฟ เอ็น ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ เอฟ เอ็น ตรงเนี้ย ถ้าโหมด A โหมด S โหมด M โหมด P นะครับ ตัว เอฟ เอ็น ตรงนี้จะทำงานได้เต็มระบบนะครับ วิธีการเรากดเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นแถบเมนูพวกนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ย แถบเมนูพวกนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอันเลยนะครับ อันแรกนะครับก็คือถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยฮะ ถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ อ่า ถ้าเราจะถ่ายช็อตเดียวเราก็เอาที่สี่เหลี่ยมอันเดียวอันใหญ่ๆแบบนี้ แต่ถ้าเราอยากถ่ายต่อเนื่องเราก็กดโอเคเข้าไปนะครับ นี่มันก็จะมีขึ้นมาให้นะครับ นี่หรือตั้งเวลาถ่ายนะครับ ขึ้นมาถ่าย bracketing ถ่ายคล่อมนะครับ ตัวนี้นะครับ อันแรกเป็นการถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ ทีนี้อันที่สองนะครับ จะเป็นระบบ auto focus นะครับ กดเข้าไปจะมีโฟกัสแบบ Single Shot นะครับ อ่า โฟกัสแบบ auto นะครับ มันจะเลือกให้ระหว่าง Single กับ Continue นะครับ ตัวนี้จะเป็น Continue นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ Manual Focus นะครับ บวก Digital Focus นะครับ เราก็สามารถใช้ทั้ง Manual ทั้ง Digital ได้นะครับ วิธีการนะครับให้เรากดโอเคเข้าไปนะครับ อ่า ตัวกล้องตัวนี้นะครับจะไม่มีวงแหวน เอ่อ Manual Focus นะครับ อ่า วิธีการใช้งานของเขานะครับ ถ้าจะใช้เป็น auto นะครับ ให้กดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ฮะ กดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ มันก็จะเสียงติ๊ดติ๊ดนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะตั้งเป็น manual นะครับ ให้เรากดตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ่มโอเคตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ อ่า กล้องก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็หมุน dial ตรงนี้นะครับ นี่ เพื่อที่จะหาโฟกัสนะครับ นี่ อ่า ตรงนี้นะครับจะเป็นวิธีการใช้ manual focus ของกล้องตัวนี้นะครับ ทีนี้อันสุดท้ายนะครับ เอ็ม เอฟ นะครับ ก็คือ Manual Focus นะครับ เราจะหาโฟกัสด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้จะใช้ auto ไม่ได้นะครับผมสังเกตว่าผมจะกดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งนะครับ กล้องก็จะไม่ติดไม่อะไรแล้วนะครับ วิธีการอย่างเดียวก็คือต้องใช้ manual อย่างเดียวเลย กดโอเคตรงตรงนี้เนาะ เนี่ย เข้าไปนะครับ โอเคเข้าไป แล้วก็หมุน dial ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น โซนการโฟกัสนะครับหรือบริเวณการโฟกัสนะครับ ก็จะมีตรงกลางมีใหญ่ขึ้นมี spot อะไรอย่างงี้ฮะวิธีการกดโอเคเข้าไปนะครับนี่ฮะก็จะเป็นมุมกว้างโซน สมมุติผมใช้มุมกว้างนะครับ กล้องก็จะโฟกัสทั้งภาพนะครับอ่าทีนี้ถ้าผมใช้เป็น เอาเป็น M ก็แล้วกันนะครับแต่มันก็จะโฟกัสตรงกลางนะครับ หรือผมสามารถเลื่อนได้นะครับ นี่ด้วยการกดเลื่อนได้เลยนะครับเห็นไหมอ่า สมมุติจุดโฟกัสอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะโฟกัสตรงนี้อ่าเราไม่สามารถโฟกัสได้นะครับ ยกเว้นเราเลื่อนจุดโฟกัสไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดโฟกัสได้เลยนะครับอ่า ทีนี้นะครับอันต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นชดเชยแสงนะครับเนี่ยกดเข้าไปแล้วก็ชดเชยแสงเหมือนกับเหมือนกับตรงนี้แหละนะครับ อ่า ทีนี้นะครับอันต่อไปนะครับ ตัวนี้ ไอ เอส โอ เนาะง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Product Showcase นะครับ ถ้าเราอยากใช้แบบกดเข้าไปในเมนูอ่ะเราก็ใช้ตรงนี้ได้นะครับ เราก็เปิดนะครับนี่ก็จะใช้เป็น Product Showcase ก็คือโฟกัสเร็วนั่นแหละ ยกขึ้นมาจับสินค้าได้โฟกัสเลยนะครับอ่าหรือถ้าอยู่ข้างนอกก็กดที่ปุ่มถังขยะนะครับอ่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ กดปิดได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้นะครับอ่าฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้จะเป็นระบบกันสั่นนะครับกันสั่นนะอ่าเปิดปิดนะครับนี่ steady shot นะครับอ่าต่อไปนะครับจะเป็นโหมดหน้าเนียนนะครับ ผิวเนียนนะครับ มีเปิดกับปิดนะไม่มีระดับนะครับ มีเปิดกับปิดนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็น white balance นะครับอุณหภูมิของสีนะครับโทนเย็นโทนร้อนนะครับ เราเซตได้นะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้ picture style นะครับก็คือโทนของภาพนะครับออยากได้ภาพโทนไหนโทน ขาวดำสีสันสดใส สี soft อะไรเงี้ยเราเซตได้นะครับอ่ามันก็จะมี auto ให้มาก่อนนะครับเนี่ยถ้า Vivid ก็คือสีสันสดใสนะครับ ถ้า Portrait ก็คือสีเนียนนะครับอ่าก็จะมี Land มี Standard มีอะไรเงี้ยเราก็ลองมาใช้กันดูนะครับ ตัวนี้เป็น Picture Profile ของของกล้องนะครับ ทีนี้อันต่อไปนะครับเป็น เอ็น ดี Filter นะครับ เป็นตัวลดแสงนะครับอ่าถ้าแบบมือโปรหน่อยเขาจะใช้เป็นแผ่น เคยเห็นไหมครับที่เขาแบบใช้เป็นแผ่นดำๆปิดที่หน้าเลนส์นะครับอ่าแต่กล้องตัวนี้มีมาให้ในตัวนะครับอ่าเราสามารถเปิดปิดได้นะครับนี่ถ้าเราใช้แบบ อยากลดแสงเราก็ใช้ เอ็น ดี Filter ได้นะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นสัญลักษณ์บอกนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดอะไรนะครับ โอเคนะครับ โหมด เอฟ เอ็น หมดแล้วเนาะทีนี้เราไปที่เมนูกันต่อนะครับทีนี้นะครับเรามาที่โหมด Auto นะครับตัวโหมด Auto ตรงนี้นะครับก็คือเราจะไม่สามารถเซตค่าอะไรได้เลยนะครับตัวโหมด Auto ตัวนี้นะครับเราจะสามารถเซตค่าได้บางค่าเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเรากดโอเคเข้าไปนะครับเราสามารถเซตค่าถ่ายภาพต่อเนื่องได้นะครับเซตตัวหน้าเนียนผิวเนียนได้นะครับวิธีการเซตนะครับ ถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับ เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยเรากดได้เลยนะครับ หรือถ้าเราจะถ่ายผิวเนียนนะครับ เรากดฟังก์ชัน เอฟ เอ็น นะครับ เรามาเลือกเป็น Beauty ตรงนี้ได้นะครับ เปิดปิดได้นะครับ อ่าทีนี้นะครับถ้าเราจะชดเชยแสงนะครับ เราจะไม่ไม่สามารถทำได้นะครับนะกล้องจะ auto ให้ทุกอย่างนะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นโหมดสำหรับถ่ายวิดีโอนะครับที่เป็นรูปฟิล์มนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นถ่ายวิดีโอแบบ auto นะครับนี่ตัวนี้นะครับก็คือ auto นะครับเราไม่สามารถเซตค่าอะไรได้เลยนะครับ กล้องคิดให้ทุกอย่างเนาะยกกล้องขึ้นมาถ่ายได้เลยนะครับ อันต่อไปนะครับจะเป็นโหมดถ่ายวิดีโอแบบ manual นะครับอ่าเราจะมี สี่ โหมดนะครับตรงนี้นะครับก็คือโหมด M นะครับเราเซตเองทุกอย่างนะครับในโหมดวิดีโอนะครับอันที่ สอง โหมด S นะครับเราจะเซตเฉพาะ Speed Shutter นะครับรูรับแสงวิ่งอัตโนมัตินะครับ โหมดที่สามนะครับโหมด A นะครับคือเราจะเซตเฉพาะรูรับแสงนะครับ Speed Shutter วิ่งอัตโนมัตินะครับแล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับโหมด P นะครับโหมด auto นะครับที่เป็นโหมด auto ที่เราสามารถเซตค่าบางค่าได้นะครับ เช่นค่า ไอ เอส โอ นะครับเราสามารถเซตได้นะครับในตัวโหมดวิดีโอนะครับ ทีนี้นะครับต่อไปนะครับจะเป็นโหมด High Frame Rate นะครับ High Frame Rate ก็คือโหมดถ่าย Slow Motion นะครับเรากดเข้าไปแค่นี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะถ่าย Slow Motion แบบโหมด M โหมด A โหมด S นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับ อ่าตัวนี้ก็ง่ายนะครับ ถ้าถ้ามือใหม่ยังไม่เก่งนะครับ ก็ใช้โหมด P ไปเลยนะครับ กดโอเคเข้าไปมันก็สามารถใช้งานแบบ Slow Motion ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับโหมด เอ็ม อาร์ นะครับ เอ็ม อาร์ ก็คือว่าเราเซตค่าไว้เลยนะครับ เป็นโหมด Memory ค่าต่างๆ ที่เราเใช้นะครับสมมุติเราใช้ค่าถ่ายทะเลนะครับ Speed Shutter หนึ่งร้อย รูรับแสง หนึ่งจุดแปด ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย อะไรเงี้ย เราก็เซตไว้เลยนะครับถ้าจะใช้งานแบบรวดเร็วแล้วก็มาที่โหมด เอ็ม อาร์ นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันมือใหม่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ มันต้องไปเซตนู่นเซตนี่นะครับ เดี๋ยวถ้าเป็น Professional แล้วค่อยลองมาเซตดูได้นะครับ อันต่อไปนะครับโหมด Scene นะครับโหมด Scene ก็คือโหมด auto นะครับโหมด Scene ตัวนี้นะครับจะเป็น auto เฉพาะอย่างนะครับ สมมุติเราจะถ่ายคนนะครับ เราก็มาเลือกที่ถ่ายคนเลยนะครับอ่าเนี่ยเราก็มาเลือกที่ถ่ายคนนะครับแล้วกดโอเคนะครับก็ถ่ายคนได้เลยนะครับ กล้องก็จะเปลี่ยนเป็นระบบโฟกัสใบหน้าให้โฟกัสติดตามให้อะไรอย่างนี้นะครับอ่าอันต่อไปนะครับมันก็จะมีหลายโหมดนะวิธีการเปลี่ยนนะครับ สมมุติเราเลือกถ่ายคนเสร็จนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนไปเป็นถ่ายวิวเรากดฟังก์ชัน เอฟ เอ็น นะครับ มาที่รูปหน้าคนนะครับเรากดโอเคเข้าไปนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกเยอะเลยนะครับพวกนี้นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้กล้องนั้นถ่ายอะไรนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อแม้หน่อยนะครับสมมุติถ้าเราเลือกถ่ายพลุไฟแบบนี้แล้วเราเอาไปถ่ายคนนะครับภาพที่ได้มันจะไม่สวยมันจะเบลอนะครับก็ระมัดระวังการใช้งานนะครับถ้าเราจะถ่ายอะไรให้เลือกให้กล้องเป็นค่าสำหรับถ่ายอันนั้นนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับโหมดถ่ายพาโนรามานะครับตัวนี้ไม่ยากนะครับก็กดแล้วถ่ายลากลากแบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้หมดแล้วนะครับสำหรับโหมดตรงนี้นะครับอ่าตัวกล้องนะครับก็จะมีฟังก์ชันข้างในอีกนิดหน่อยนะครับที่เราได้ใช้บ่อยๆนะครับผมจะเข้าไปเปิดให้ดูนะครับด้วยการกดไปที่เมนูนะครับ อ่ากดเมนูนะครับตัวกล้องก็จะขึ้นมา ฟังก์ชันที่เราได้ใช้บ่อยๆนะครับก็คือหนึ่งนะครับอ่า ขนาดของภาพนะครับอ่าสมมุติว่าเราจะถ่ายภาพที่ความละเอียดเต็มเซ็นเซอร์ของกล้องนะครับให้เรามาที่ กดเมนูเข้าไปนะครับแล้วก็มาที่กล้องตัวที่หนึ่งนะครับเราก็เลือกขนาดของภาพนะครับเป็นยี่สิบล้านนะครับแล้วก็อันที่สองเป็นอัตราส่วนของภาพนะครับสามต่อสองนะครับ อ่าทีนี้อันที่เราต่อใช้บ่อยๆนะครับก็คือ ระบบโฟกัสดวงตาโฟกัสใบหน้านะครับที่เราจะได้ใช้บ่อยๆนะครับนี่ฮะอยู่ที่กล้องอันที่หนึ่งนะครับหน้าที่ห้านะครับ นี่ฮะ เอ เอฟ โฟกัสใบหน้าและดวงตานะครับตัวนี้เราเปิดไว้เลยนะครับเลือกเป้าหมายแล้วแต่เรานะว่าจะถ่ายคนถ่ายสัตว์นะครับอ่าเราก็มาเลือกเองนะครับ โอเค ทีนี้นะครับต่อไปนะครับจะเป็น Wi-Fi นะครับที่เราได้ใช้บ่อยๆนะ Wi-Fi นะครับนี่ฮะอยู่ที่รูปโลกนะครับวิธีการนะครับกดข้างบนขึ้นไปนะครับตรง Display ขึ้นไปนะครับอ่า ปึ๊บแล้วก็มาที่รูปโลกนะครับมาที่ฟังก์ชันส่งภาพไปยังสมาร์ทโฟนนะครับกดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่งภาพไปยังสมาร์ทโฟนกดโอเคเข้าไปนะครับอ่าเราจะไปเลือกที่สมาร์ทโฟนนะครับนี่กล้องก็จะขึ้นมาเป็น คิว อาร์ code ให้เรานะครับแต่ว่าผมจะยังไม่ได้ใช้ตรงนี้เพราะว่าผมสอนไปแล้ว ทุกคนก็ลองเข้าไปดูก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับแล้วก็ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับอ่าเดี๋ยวก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับกับโหมดส่งภาพเข้ามือถือนะครับไม่ยากนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ สุดท้ายนะครับที่เราใช้บ่อยๆนะครับก็คือตั้งค่ากล้องให้เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสำหรับคนที่จะเอาไปไลฟ์สดนะครับมาที่ตัวกระเป๋านะครับนี่ฮะตัวกระเป๋านะครับอ่าทีนี้นะครับเราเลื่อนลงมาอุ๊ย มาที่ตัวกระเป๋านะครับ อ่าเราเลื่อนลงมานะครับอ่าไปที่หน้าที่สามนะครับนี่ฮะมันจะเขียนคำว่าตั้งค่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับให้เรากดโอเคเข้าไปนะครับ แสดงข้อมูล เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราเปิดนะครับ กล้องก็จะโชว์ info ทุกอย่างที่มีที่หน้ากล้องนะครับ ไปที่หน้าไลฟ์สดของเรานะครับ ให้เราปิดนะครับอ่าเพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถตั้งค่ากล้องเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ได้แล้ว ส่งภาพไปยังคอมพิวเตอร์ เพื่อทำการไลฟ์สดได้ โดยไม่มีข้อจำกัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานตัวกล้อง SONY Z V one นะสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเรียนรู้ครบหมดแล้วนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับอ่าเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆนะครับ request มาเยอะนะครับ ให้สอนโหมดข้างในลึกๆเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะดำเนินการทำเพิ่มเติมให้นะครับอ่าเพราะว่าถ้าให้เยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวก็ลืมนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปการสอนกล้องรุ่นอื่นๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ดูจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ